สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสัน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลุยสัน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งดาดฟ้านะครับพอดีอ่า modify ดาดฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่สองแล้วครับนะครับสิเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ อ่าดาดฟ้าซึ่งเอาหญ้าเทียมมาปลูกอ่าเพื่อลดความร้อน นะครับให้กับอาคารครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องครับก็ขึ้นมาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่แหละครับ อ่าเป็น ภาพของหญ้าเทียมนะครับหญ้าเทียมปูสันดาดฟ้านะครับ ปูสันดาดฟ้า อันนี้ก็ใส่อยู่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ อ่ายี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ อ่าอันนี้ เป็นดาดฟ้านะครับบ้านนอกดาว นะครับ กสิมี อ่า บาร์นะครับ บาร์นั่งกินข้าวนะครับแล้วก็สังสรรค์กัน นะครับ นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งทัวร์นะครับ เป็น อ่าลด ลด ความร้อนนะครับให้กับตัวอาคารได้ดีเลยทีเดียว นะครับ เราเป็นหญ้าที่ นุ่มนะครับ เป็นหญ้าที่นุ่มอันนี้ก็ความยาวของหญ้านะครับประมาณสองเซนนะครับ สองเซน สองเซนติเมตรนะครับ เป็นหญ้าเทียม นะครับอันนี้ก็ปู ปูไว้เพื่อลดความร้อน นะครับให้กับตัวอาคาร นะครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับงามบ่ นะครับ ไอ้ ถ้าหญ้ายาวกว่านี้นะครับมันก็สิ ลดความร้อนได้ดี ได้ดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ลดความร้อนได้ดี นะครับ เป็นได้ครับพี่น้องครับ ก็บรรยากาศ ทั้งทึ่งนะครับบรรยากาศรอบๆ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง นั่นถ้าที่ลดนะครับ ลดอากาศที่มันร้อนภายในตัวอาคารนะครับ นอกจากที่ อ่าเซียวหญ้าแล้วนะครับ อ่าเพื่อลดความร้อนแล้ว นะครับก็ อาจจะเป็นฟองน้ำ นะครับอาจจะเป็นฟองน้ำใส่ฟองน้ำห้องก่อนก็ได้ นะครับ เพื่อลดความร้อนได้อีกนะครับได้อีกระดับหนึ่ง นะครับ การล่องไปดีไซน์กับ อ่า มองนั่งเล่นของเจ้าของแล้วกันนะครับพี่น้อง เห็นสีเขียวจั่งซี้ก็เย็นตาเนาะครับเนาะ เย็นตาสวยงามเลยทีเดียว นะครับ พี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่ง ครับ เพื่อมีไอเดียไปแต่ง บ้านของเจ้าของนะครับ ก็คลิปนี้บ่มีอย่างไรครับ นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ